โอ้เฮ็ดไงเถอะปู่ ขนาดนี้เบียกจะเฮ็ดไงเถอะหลบฝุ่นก่อน หลบฝุ่นมามุมนี้ มาใกล้ๆคุณปู่หน่อย ว่า ใกล้กัน ยังอยู่กับคุณปู่คุณปู่สบายดีวันนี้ เมื่อวานเจอลวดเชื่อมไปหลายหม่องหลายแผล วันนี้อาการสบายดีแล้วเพิ่งไปทำงานแล้ว เพราะว่าไปทำงานทั้งวัน เดี๋ยวเบิ่งคุณปู่เก็บสโลปมุมนี่ให้เบิ่ง โอ้ อุ้มหนักเถอะปู่เอ้ย ใส่อุ้มอุ้มเลยแบบนี้สามอุ้มนี่ นี่เปียกๆนี่หกล้อห้องอุ้ยเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องประชาชน พี่น้องชาว YouTube ทุกคน มื้อนี้มาทัวร์อยู่กับออมสิน ออมสินพาทัวร์ พาทัวร์กับใครพาทัวร์กับคุณปู่ กลับมาเบิ่งอาการคุณปู่ว่าสิเฮ็ดงานได้บ่มันสิมีหยังเสียหายบ่หลังที่เชื่อมไปแล้ว น็อตขันไปอยู่เอวมันต้องเชื่อมเลย ก็สิแน่นที่คือเก่าเชื่อมหมด เชื่อมจนรอบเอวเนาะเมื่อวานนี่ โซ่ก็ไม่ตกแล้ว พอเชื่อมรัดคอแล้วบูดสลักตัวนี้ที่มันแล่นออกก็เชื่อมรัดไปเบิดแล้ว คุณปู่เราให้ซี่ตักทนเลย ซี่ตักอุ้มอุ้ม เฮ็ดแต่เดี๋ยวบ่ได้นี่ ไม่ได้เชื่อมฟันคุณปู่ เพราะว่าลวดเชื่อมมันเป็นตู้น้อย มันเป็นตู้เจ้าพลังมันเป็นตู้เชื่อมน้อย แล้วก็เป็นไฟ แบบไฟปั่นน่ะมันเลยไฟบ่เสถียรไฟบ่นิ่งปานใด ซุมนี่ต้องเหล็กต้องลวดเชื่อม ใหญ่ๆลวดเชื่อมเอว เรื่องควันไฟก็ต้องแบบไฟนิ่งๆเสถียรดีๆพู้นแหล้วจั่งสิไฟจั่งสิ ไหม้เหล็กได้ดี ตักที่สี่ บ่ต้องแถมรุ่นนี้อุ้มๆก็ไปเลย จอดรอบ่หลายมื้อนี้มาบ่ ขาดไปคันหนึ่งว่ะ น่าจะขาดไปหนึ่งคัน ขาดใครไปขาดสอสนิท ไป บ่ต้องฟาดขี้ตมมาเด้อลูกพี่เด้อ นะเราขีดเส้นนะลูกพี่ นี่มาซื้อนี่แล้วว่ะ เราขีดเส้นไว้แล้ว นี่ฮอดนี้แล้วว่ะ ตักซักลงไป ก็บ่ได้เฮ็ดยากเด้ตัดสโลป คือจวดแท้ว่ะไปว่าหันเขาก็เขามาหนึ่งไม่รอบตกรอบพอดีแล้ว มีโอกาสได้กินน้ำบ่ลูกพี่ ตกรอบพอดี เอารถบริษัทมาวิ่งด้วยไหม ไปอาจารย์ใกล้เขาจะไปอาจารย์ใกล้ เนี่ยเบิ้งรถคุณปู่เบิ้งเราอุ่มรถ บ่ธรรมดาเด้อเราบาดแต่ขันบาดได้ เด็กเราได้ไข้มีแห้ง คุณปู่ในช่วงท่อนบนไม่ค่อยมีปัญหาเลยมีปัญหาแต่ท่อนช่วงล่างจากเอวลงมา เอวก็ บ่ได้รวมหรอกเอวน็อตมันหลุดมันไอ้คล้ายๆคือเกี่ยวมันหวานน่ะมันขันบ่อยู่ เลยต้องเชื่อมรัดไว้ ลูกพี่แก้วน็อตกิโลมาใส่เนาะบ่ได้น็อตเบิกศูนย์มาใส่ เพราะน็อตเอวมันนี่มันสิเป็นน็อตเกี่ยวละเอียด ละเอียดมิลมามันสิ น็อตของแท้มันนี่ใส่ได้กันของบ่แท้มันสิเกี่ยวมันไม่เท่ากันเลย คันเข้าไปมันต้องใส่เกี่ยวหวานด้วยกัน ไป ไปเม่นไป ซีตักนี่ก็บ่แห้งแล้วดินเปียกๆ มันเปียกแล้วยังตีพี่น้องนี่เด้ มันเอาน้ำมีน้ำมาน้ำมาจากไหนตีน้ำมาจากโซลาร์เซลล์ ตั้งแต่ดอดนี่ที่เฮ็ดเป็นที่มันเฮ็ดไอ้ ปลูกกระต๊อบน้อย จ้งไว้ ไว้ ทำเถียงนาน้อยเลี้ยงไก่ คักไม่ได้เพิ่นได้ซ้ำได้โคกหนองนาฟรีๆเลยแหละไป แบบบ่ต้องจ้างเขามาขุดนะ ได้แปลงหน้าสองแปลง แล้วก็คลองรอบหน้าคลองใส่ไก่รอบหน้าอีก กับสาอีกหน่อยหนึ่ง ลูกพี่แกอยู่นี่โดนแล้ว เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว ดินได้หลายดินได้อีก ในอีกในคลองหนึ่งเด้ข้างบนพุ่น รอบไปข้างฝั่งพุ่น ลูกพี่คือเบิ่งส่งไปตำใหญ่เถอะลูกพี่ ใครแน่บ่ฝุ่นแล้วว่ะ ไป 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 อาจารย์กุ๊กไก่ ต่อด้วยป๋าโนด ป๋าโนดโคตรจวด วันนี้จะได้ปิดคลิปกับป๋าโนดด้วยพี่น้องเด้อ ยาวแล้ว เดี๋ยวเฮ้ย เบิ่งคุณปู่สโลปก่อนว่า คุณปู่เราจวดอยู่เด้ เบิ่งเราอุ้มดินรถ มาแม่ มา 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 เดินหน้าไปยังไกลเลย ตกห้องเด้ เหยียดคานเลยลูกพี่ เมียแล้วแล้วว่า มันไม่เหมือนรถใหม่ๆ เด้ รถใหม่ๆ มันก็ไม่เหนื่อยเด้ขับ มันมีแอร์ ไม่มีแอร์ไม่หยังเนาะ อันนี้แอร์ก็บ่มี คอนโทรลก็บ่ตามมือเขาอีก เบ็ดซ้ายไปขวา เบ็ดขวาไปซ้ายแล้ว เนี่ย คันกะจะว่าบ่ดี ช่วงสวิงนี่เบรกบ่มีเด้ เบรกสวิงก็บ่มี ต้องกะจังหวะให้ดีเด้ ของเรา คือเราขับเองนี่ คือยังเหมือนจะขับง่ายเด้ แต่ว่าคนอื่นไปขับนี่งืองักเลย เพราะมันบ่ตามมือเนาะ เมียใครเมียมัน คือเขาจะว่านั่นแหละ เมียใครก็เมียมัน ถนัดไผถนัดมัน อันผู้อื่นขับลงห้วย ฝาข้างรถนี่บ่ยั่งดอก จักสวิงจักสิตกใส่แน่แหล้ว เห็นบ่ จวดบ่พี่น้อง คุณปู่ ถ้าแกไม่มีอุปสรรคเรื่องการเดินนี่ จวดอยู่เด้ เราตักหกล้อเจ็ดแปดคันก็บ่ทันเราคือกันล่ะ อันนี้ใส่ไปจอดออกกันอยู่หน้าแปลง เพราะว่ารถไถดันบ่ทัน เพราะดินมันนี่ ดินมันเหนียว ดินมันเปียก ใส่หลายๆ เลยป๋าโนดน่ะ มักถอยเข้าบ่ฮอดหม่อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อกับเจ้าคุณปู่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ